นี่กูเห็นพ่อมึงแล้ว พ่อแม่มึงก็อยู่แปลงยางนี่กูรู้ว่า นี่ไงพ่อมึง เนี่ยพ่อมึง เพราะว่าแม่มึงก็ตายอยู่ตรงนี้ แม่มึงโดนยาเบื่อตายอยู่ในแปลงยางนี่แล้วกูก็ฝังไว้ตรงนี้ แล้วมึงก็คลอดอยู่ตรงนี้ แล้วกูรู้ว่า ใครจะเป็นพ่อมึง กูเจอพ่อมึงแล้ว <laughs> ไม่ตัวนี้ก็ตัวนู้นเนี่ย เห็นไหมเห็นเปล่าพ่อมึงอ่ะ นั่นน่ะพ่อมึง <laughs> เออน่าจะเป็นในตัวนู้น นี่ตัวนี้แน่เลยเนี่ย น่าจะเป็นในตัวนี้ ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยอันนี้ก็ตัวผู้ <laughs> เจอพ่อมึงแล้ว เพราะมันเที่ยวอยู่แถวนี้ไงแม่มันอ่ะก่อนที่มันจะตายมันก็อยู่แถวนี้แหละแล้วหมาพวกนี้มันก็อยู่แถวนี้ เนี่ยฮะหมาพวกนี้อยู่แถวนี้แหละสงสัยเป็นตัวนู้นพ่อมันอ่ะ น่าจะเป็นในตัวนู้น เพราะว่าแม่มันก็อยู่นี่ไงมันอยู่ในไร่ไงแม่มันอยู่ในไร่ ไม่ใช่ตัวนี้ก็ตัวนู้นแหละสองตัวนี้แหละ เห็นเปล่านั่นน่ะพ่อมึง <laughs> ไอ้มอมแมม ไปกลับบ้าน